สวัสดีทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ยิปซีสถานแมจิกนะครับ ในช่วงของผมว่าเราควรคุยกัน ผมว่าเราควรต้องคุยกันนะครับ ครั้งที่สี่ อ่า วันนี้จะคุยเรื่องอะไรครับอ่า ก็เรื่อง สิ่งที่ลึกลับสิ่งที่มองไม่เห็น หรือว่าการดูดวงแม่นหรือไม่แม่นหรือว่าความแม่นหรือความฟุกเจอปาฏิหาริย์เจออาถรรพ์เจออะไรบ้างนะครับ ในชีวิตผมที่ดูดวงมานะครับ คนแรก ที่ผมดูคนแรกตอนนี้เสียไปแล้ว การดูดวงแรกๆยอมรับว่าแม่งมันแม่นมากครับมันแม่นมากที่เริ่มหัดเรียนครับ ผู้หญิงคนแรกที่ดูแม่นก็คือเมียผมเองนะครับ ขณะเพิ่งจะมีลูกยังไม่ถึงขวบเลย เปิดไพ่ดูบอกว่า เนื้อคู่เธอเป็นชาวต่างชาติว่ะ มันก็หัวเราะนะครับ ให้นมเลิกแค่เดือนเดียวแล้วก็ไปเลยครับปัจจุบันก็มีสามีอยู่เมืองนอกนะครับแต่งงานอยู่กินอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกไปเลย นะครับ อันนั้นก็ ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมหรือเป็นเพราะดวงนะครับ แต่อันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ความลี้ลับหรือความลึกลับโดยที่ ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงนะครับที่ผมเจอนะครับ ไพ่ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยมันคือไพ่ที่ ดูขออนุญาตนะครับ อ่ะตั้งจิตแป๊บหนึ่ง ทำไมต้องตั้งจิต คุณไม่รู้หรอครับว่า สิ่งที่คุณจะทำอ่ะหรือคุณจะช่วยใครบางทีอ่ะ เขาอยากให้คุณช่วยแต่เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่อยากจะช่วยนะ ถ้าคุณเข้าไปยุ่ง ถ้าเขาไม่อยากให้ช่วยคุณไปยุ่งอ่ะเท่าคุณล้ำเส้นนะผมโดนเรื่องล้ำเส้นเนี่ยมาเยอะมากเมื่อก่อนเนี่ยเยอะมาก ผมเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะ เข้าไปยุ่งไปเหมือนเสือกเลยแหละเออเฮ้ยทำนี่ยันเฮ้ยไหว้พระเฮ้ยล้างเท้าพระแม่เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโดนโกงอีก โอ้ยุ่งยุ่ง จิกเขาเป็นไก่เลยแล้วก็โดน น่าจะโดนแบบ หลายปีติดต่อกันนะครับ แล้วนี่และช่วงเนี้ย อ่า สาม สามปีกว่าที่ผม เหมือนชีวิต ตกต่ำที่สุดนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ถือว่าดีนะครับ ก็ยังว่า มันแค่มีทางออกให้ผมได้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือ การมี เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ ก็ทำให้ อ่า ผมเอาตัวรอดได้แบบไปเป็นวันนะครับ บางทีบางวันก็ไม่รอด บางวันก็กินข้าวคลุกน้ำปลา อันนี้เรื่องจริงครับ แต่น้ำปลาผมไม่กิน ผมจะกินซอส ซีอิ๊วขาว ผมก็จะทำให้มันอร่อย ที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็กิน <laughs> บางทีก็ไม่ต้องกินหรูครับ อืม อ่ะมาพูดถึงนะครับ คนแรกนะครับ คนแรกที่ดูแล้วเขาตายเนี่ย อืม ตายคามือเนี่ย ตายแง่แง่แน่ๆครับ คนแรกเลยก็คือน้องชายผมนะครับ น้องชายแท้ๆจริงๆนะครับ นะครับ หัวปีท้ายปีครับ พ่อแม่ บอกว่าเกิดหัวปีท้ายปี เพราะฉะนั้นมันจะคล้ายๆกัน หน้าตาบุคลิกมันจะคล้ายๆกัน คือเหมือนกันแน่ๆคือดำปีทั้งคู่ แต่นี้หัวปีท้ายปีมันเหมือนรูปร่างอะไรมันคล้ายกัน สัดส่วนหน้าตา ถ้าไม่มองให้ดีมันเหมือนแฝดที่จริงไม่ใช่แฝดนะครับ เหมือนแฝดครับ น้องผมคนนี้ไม่เชื่อเรื่องดวงเรื่องอะไรทั้งนั้นแหละครับ ขาห้าวขาเป้งตลอดนะครับ แล้วก็ ใช้ชีวิตนะครับ แบบเขาไม่ยึดติดอะไรครับ ประมาณ The Fool เลยครับ น้องชายผมอะ หาความสนุกสนานความบันเทิงอย่างเดียวนะครับ รักครอบครัวนะครับเป็นคนรักครอบครัวรักคนในครอบครัวมาก ไม่เคยทิ้งครอบครัวชอบที่จะช่วยเหลือครอบครัว ไม่ว่าคนใดคนหนึ่งเขาจะช่วยนะครับ แต่วันหนึ่งนะครับ วันหนึ่ง เขามีปัญหาความรัก ซึ่งตอนนั้นผมก็ถูกเมียผมทิ้งไปแล้ว ผมก็ทิ้งจนผมทำใจได้แล้ว ผมเฉยๆแล้ว ผมก็ไม่ได้คิดอะไร นะครับ จนกระทั่ง เขาก็มาบอกเฮ้ยมึง มึงดูดวงให้กูหน่อยดิว่ากูเป็นไง ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าเขาถูกแฟนทิ้งอะไรแบบเนี้ยนะครับ จนเขาบอกมึงเป็นอะไรอ่ะ มึงไม่เชื่อเรื่องดวงไหมอ่ะ บอกตอนนี้กูเริ่มเชื่อแล้ว กูอยากให้มึงดู เออ เนี่ยแหละครับไพ่ ที่เขาจับได้ในคราวนั้น ดูนะ ซึ่ง เนี่ยครับ ผมจำตำแหน่งไม่ได้หรอกครับ แต่ว่า มันขึ้นมา ทุกตัวในเนี้ย เนี่ย พอขึ้นมาเนี่ย ผมเห็นนี่ผมก็ใจแป้วแล้ว ผมไม่ต้องดูพื้นดวงพื้นดวง ผมดูสถานการณ์ให้เขาเลย นะครับ วาระนะครับ ลุ่มหลงกิเลสตัณหานะครับ ทะเลาะเบาะแว้งแตกพัง สูญเสียสิ่งที่เป็นอันที่รัก โอ้ยเอาเรือมาขับบนถนนได้วะ <laughs> สูญเสียเป็นที่รักคือมีหลั่งน้ำตาแน่ๆมีอะไรแย่แน่ๆ แปดเก้าสิบเก้าดาบความเครียดทุกอย่างแม่งเต็มแม็กหมดแล้ว หลังจากที่เขาดูกับผมไปประมาณผมดูให้เขาประมาณสองอาทิตย์เนี่ย เขาก็จากไปนะครับแบบว่า นอนหลับไปเลยแบบ น่าจะมีความสุขละมั้งน่าจะไปดีละมั้ง คุณดูเลยนะครับมันไม่มีไพ่เดทเลยครับมันไม่ใช่คนแรกด้วยนะครับปีนั้นนะผมดูให้คนนะแล้วคนก็ตายต่อมาสองสามคนผมก็หยุด ผมคิดว่าผมเลิกเลิกทำอาชีพนี้เลยเลิกยุ่งเกี่ยวเลยตอนนั้นนะนั่นคือเรื่องจริงนะครับ มันไม่มีไพ่เดทสักคนหนึ่งเลยครับเนี่ยเนี่ย ไพ่แฮงเนี่ยไอ้ไพ่สามตัวเนี่ย สามตัวเนี้ยครับเนี่ยเนี่ย <coughs> นะครับผมดูให้ แล้วผมก็ได้รู้ปัญหาบอกว่า มึงจำเป็นที่จะต้อง กินข้าวนะครับกินข้าวมากกินข้าวกินปลาบ้างไม่ใช่ว่ามึงกิน กินเหล้ากินอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นผมชินแล้วกับการถูกผู้หญิงทิ้งผมก็เลยว่าผู้หญิงมันไม่ได้มีคนเดียวนี่ในโลกนะ และอีกอย่างหนึ่ง เขามาโกหกเราว่าเขาไม่มีแล้วตอนหลังเขามา มามีแล้ว เขามีแฟนมีสามีมาโผล่ขึ้นมาเนี่ย ความผิดอ่ะมันแก้ไม่ได้ไปแล้วเพราะมันเกิดไปแล้ว มันก็ต้องตัดใจยอมรับความจริงเว้ยมีแค่นี้เว้ยมึงต้องหยุดกินเหล้ากินเบียร์มึงต้องหยุดกินทุกอย่างที่ไม่ใช่ข้าวเนี่ยมึงกินหมดอะไรที่แม่งเมาได้เนี่ย ไม่งั้นมึงไปไม่ลามันไม่ไหวนะผมพูดคำนี้เลยครับผมก็บอกไปนะครับ <coughs> แล้วผมก็ใจแป้วผมก็ผมก็ พอดูจากให้ให้มันเสร็จ มันก็เหมือนเดิมครับคนมันมีความทุกข์อะครับข้างในเขาว่าเราไม่ได้เจอแบบเขาอะตอนนั้นผมก็คิดแบบปกติเหมือนคนทั่วไปมึงบ้าเปล่าวะผู้หญิงแม่งมีเป็นโหแม่งเป็นฝูงละมั่งเลยมึงจะต้องอะไรนักหนาวะกูก็ถูกเมียทิ้งเนี่ยกูไม่เห็นเป็นไรเลย มันก็พูดกับผมว่า มึงไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกไม่เจอเหี้ยอะไรก็กูเนี่ยเมียทิ้งมึงไปเนี่ย <coughs> มันไม่เหมือนกันเว้ย ต้องว่ามึงจะเข้าใจมันก็พูดอย่างเงี้ย มันก็ยังกินเหล้ากินอะไรผมก็เลยเกิดอาการงอน <coughs> งอนก็คือไม่ค่อยพูดกัน ไม่พูดไม่คุยด้วย นะครับ ถือว่ามึง ไม่ อะไรอ่ะ มึงนิสัยไม่ดีอ่ะมึงไม่เชื่อกูอ่ะเพราะมึงไม่เชื่อกูเพราะฉะนั้นชีวิตมึงแย่แน่อะไรประมาณนี้ แต่ในความเป็นจริงผมไม่นึกถึงการเสียชีวิตเลยนะครับผมคิดว่ามันคงจะแบบถึงขั้นแบบเป็นโรคประสาทโรคจิตอะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนคนซึมเศร้า นะครับแต่แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไปครับไพ่แฮงแมนเนี่ยคือไพ่ที่ แน่ๆมีคนเจ็บคนเสียชีวิตแน่ๆนะครับ ไม่ว่าจะคนดูเองหรือว่าญาติผู้ใหญ่หรือคนรอบตัวนะครับเนี่ยตัวนี้มีแน่ๆนะครับ หลังจากเขาเสียไปนะครับ ไม่กี่ปีหรอก แค่ปีเดียวเองมั้ง ปีกว่า สองปีเองมั้ง ผมก็โดน เหมือนที่มันโดนเป๊ะ <laughs> เจอผู้หญิงมาหลอกว่าไม่มีใครแล้วสุดท้ายก็มี ผมถึงเข้าใจครับว่า โอ้ยเหี้ยคนอกหัก คนแม่ง มันที่มันจะเป็นจะตายเพราะงี้ครับ นะครับ อ่ะนะครับ นั่นคือเล่าให้ฟัง คือไม่รู้ว่าแม่นหรือไม่แม่น ผมก็ไม่อยากแม่นหรอกเรื่องพวกนี้ แต่ว่ามันเป็นงั้นจริงๆนะครับ นี่คือวาระอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ อายุแค่ยี่สิบเก้าปีเองนะครับ ที่เขาเสียไปนะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ผ่านไปสองสามปี ไม่สองสามปีอะหลายปีเลยล่ะครับ ประมาณสี่ห้าปีอะ จนผม ที่ผมเจอแบบมันมั่งอะ นั่นแหละครับ น้องผมเนี่ยมาเข้าฝันผมบ่อยนะ เออ เข้าฝันผมบ่อยนะ แต่ไม่เคยพูดอะไรเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนก่อนตายเขาไม่พูดกับผม ผมไม่พูดกับเขา มันงอนกันนะครับ เออ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ไม่ได้อวดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรทั้งนั้นนะครับ วันหนึ่งอะผม อ่า มีคนให้ผมพาให้ผมไปดูดวง ที่ที่หนึ่งนะครับ แล้วที่นั้นเป็น อ่า อ่า เป็นร้านขายสังฆภัณฑ์ครับ ก็มีลูกค้ามาดูให้ไปดูที่ร้าน ผมก็ไปนะครับ ไปแล้วก็เจอเป็นสุภาพสตรีนะครับ อายุตอนนั้นเขาก็ สี่สิบกว่าๆนะครับ สี่สิบหรือแต่ห้าสิบประมาณนี้เป็นผู้หญิงนะครับ ผมก็ดูให้เขาไปตามปกติ ซึ่ง ผมไม่รู้อะ ผมรู้สึกได้ว่าพี่ พี่มีองค์มีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย มีเหมือนพี่เป็นร่างอะไรไหม เออ ประมาณแบบนี้ เขาก็บอกว่า จริงๆเขาก็เป็นเหมือนร่างทรงครับ แต่เขาเป็นที่ร่างผ่าน คือเขาไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดองค์หนึ่งอยู่ประจำกับเขา หมายถึงว่าถ้ามีอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเตือนเขามาบอกคอยเขาช่วยเขาก็ เหมือน มาได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ได้แบบ มาทั้งตัวเหมือนแบบคนทรงอะไรทั่วไป เรื่องร่างทรงเนี่ยผมว่ามันมีจริงนะครับ เพราะผมเจอด้วยตัวเอง มันมีจริง ผมจริงๆผมเห็นตั้งแต่ตอนที่ผมเด็กๆอายุสิบกว่าขวบแล้วอะ เพราะญาติผู้ใหญ่ผมเขาก็ทำอาชีพนี้ จะจริงหรือไม่จริงไม่รู้อะ แต่นั่นน่ะ มีจริงแน่ๆ แต่เพียงคุณจะเจอของจริงของปลอมนะครับ วันนั้นนะผมดูให้ผู้หญิงคนนั้นนะครับ ดูให้ผู้หญิงคนนั้น ดูไปดูมาเรื่อยๆก็ทุกอย่างใช่ อ่า พี่ต้องแก้ปัญหาแบบนั้นต้องแบบนี้แบบบอกไปนะครับ จนจะจบผมว่าพี่ครับ พี่มีอะไรจะถามอีกไหม อ่า เขาก็ตอบว่าไม่มี ไม่ต้องถาม พอเลิกหยุด เอ้ย อารมณ์ขึ้นอะไรวะ ผมก็คิดในใจนะครับ บอกว่าพี่เป็นไรอ่ะ พี่ถามได้ไม่เป็นไร ถ้าพี่ไม่ถามผมก็พูดไปปวดตามไพ่อย่างเดียวนะ พี่อาจจะไม่เข้าใจ เออ ไม่ถามแล้ว ถ้าไม่หยุดเนี่ยตบโต๊ะเลยนะ เออ ก็พูดอย่างนี้บอก อ่ะ เป็นไร พี่เป็นไร ก็ตบโต๊ะปึ้ง อย่างเงี้ย เป็นโต๊ะ ถึงโต๊ะพับนี่ครับ มากางดูดวงกันเนี่ย เพราะมันเป็นนอกสถานที่ไม่ใช่โต๊ะดูดวงผม ตบปึ้งแล้วก็ลุกเดินหายไปเลย อืม ก็งงนี่ผมก็งงสิครับ อะไรของมึงวะ มึงเป็นใครวะเนี่ย มึงมาใส่กูอย่างเงี้ย อืม ตอนนั้นก็ <coughs> อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกว่า ไอ้ช่วงนั้นผมเป็นช่วงที่ผมปฏิบัติธรรม สองเดือนครั้ง สองเดือนครั้งปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นธรรมะจะเต็มหัวมากนะครับ แล้วก็เรื่องอะไรพวกนี้ผมไม่ได้รู้สึกกลัวนะครับ แหมมากกวันแสกๆอย่างนี้ด้วยนะ มาทุบใส่เงี้ย <coughs> ปึ้งเงี้ย นั่นแหละครับ ผมก็ตั้งจิตเลยทันที ลุกก็ลุกไป ผมนั่งอยู่กับที่อย่างเงี้ยแหละ ผมก็อยู่ ผมก็บอกกับจิตข้างในผมว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสังขารหรือจิตผมเนี่ย เขาเป็นใคร ขอให้เขามาบอก เขาต้องการอะไร ขอให้เขากลับมาให้มาบอกผม ไม่งั้นผมแผ่เมตตาให้ไม่ถูก เพราะฉะนั้น ขอให้เขากลับมา เกือบสิบนาทีนะครับ เกือบสิบนาที ผู้หญิงคนนั้นก็เดินกลับมา ตอนนี้น้ำตาคลอแบบน้ำตาคลอที่เบ้าตาเลยนะครับ น้ำตา น้ำตาคลอเลย นั่งตรงหน้าปึ้ง เหมือนเดิม แต่บุคลิกไม่เหมือนเดิมแล้ว ดูเหมือนอะไรอ่ะ แข็งแข็งเนี่ย เขาเป็นผู้หญิงเนี่ยที่ไม่ได้เข้าเป้งอะไรนี่ แต่ดูมันดูแข็งแข็งเข้ามา แล้วก็ถามว่ารู้ไหมว่าเราเป็นใคร แล้วเราอ่ะเป็นใคร ก็ชี้มาที่ผม แล้วเราอ่ะเป็นใคร ก็ชี้ผม ผมก็ตอบกูก็เป็นกู มึงก็เป็นมึงไง แต่ตอบในใจนะ ไม่ได้ออกเสียง <laughs> ผมไม่รู้ ผมก็บอกว่าผมไม่รู้ ผมรู้ตัวผมว่าเป็นใคร แต่ตัวคุณน่ะ ผมไม่ได้พูดกับสังขารนะ ผมพูดข้างในเขาแล้วนะ เออ ผมตั้งจิตกับครูบาอาจารย์ขอชมบารมีข้างในว่ามีอะไรดูนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เปิดให้บอก คิดดีๆว่าเราคือใคร ไปนึกดูให้ดี ว่าเราคือใคร แล้วที่มา อ่ะ เป็นใครอ่ะ ผมก็โต้ไป ไม่รู้ บอกให้ไปดูเองก็ไปดูเอง เอ้า ตอนนั้นผมยอมรับว่าผมไม่รู้หรอกครับ นี่มันคือโดนผีหลอกหรืออะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ครับ ไอ้เรื่องคนประหลาดประหลาดที่ดูดวงในปีหนึ่งเนี่ย ผมมีอย่างน้อยห้าคน อย่างน้อยๆต้องมีห้าคน มีคนมีองค์ คน คนบ้า คนสติไม่ดี คนรั่ว คน คนอะไรอ่ะ คนเป็นที่เป็นหมอดูมาดูดวง คนที่มาวัดดวงกับผม คนที่มาทดทดสอบอะไร ผมเจอแทบปีหนึ่งสี่ห้าคนเป็นอย่างน้อย เพราะฉะนั้นเจอผมเป็นเรื่องปกติ ผมก็แค่นั่งวิเคราะห์นั่งคิด ไอ้มึงเป็นอะไรของมึงวะ อีพี่คนนี้นี่ เมื่อกี้ก็ดูให้ก็ยังคุยกันดีๆ ตอนนี้เป็นอะไร แล้วก็ข่มขู่ฮือฮาตลอดนะครับ มองสายตาจ้องมองและตาแดงก่ำเลยนะครับ แล้วก็น้ำตานี่คลอคลอบอก ผมไม่รู้ว่าผมนึกไม่ออกว่าผมเป็นใคร ผมก็บอกเขาไป เดี๋ยวก็คงรู้ เพราะฉะนั้นคุณต้องการอะไร คุณพูดดีกว่า ต้องการอะไรอ่ะ ต้องการเพื่อจะบอกไง ถึงมันจะมาบอกว่าจะไม่อยู่แล้ว เอ้า แล้วมึงเป็นใครมาบอกกูทำไมไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่ก็เรื่องของมึง <laughs> ผมก็คิดในใจ อ่ะ นะครับ ไว้ต่อภาคสอง ต้องทิ้งระเบิดไว้พวกท่านรู้สึกมีความอยากมั่ง กฎการตลาดง่ายๆ ทำให้รู้ ทำให้รู้ว่าประทับใจ ทำให้รู้ว่า เอ่อ เรื่องที่มันคนชอบสงสัยเนี่ย กฎในการทำธุรกิจเขาง่ายๆเลย ทำให้สงสัยและน่าติดตาม ทำให้รู้สึกว่าอยาก แล้วก็ทิ้งไป ให้เราคอยอยากติดตามคอยจดจ้องนะครับ กฎง่ายๆนะครับ เพราะนั้นก็ไว้ฟังต่อคลิปหน้าครับ คลิปหน้าชัดเจนเลยครับ ว่าคืออะไร แล้วจากนั้นผมก็เจอมาเรื่อยเลยครับ อ่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับ ผมว่าเราควรต้องคุยกันในคลิปที่สี่นะครับ ก็จบนะครับ ไว้ต่อคลิปหน้านะครับ ไว้ต่อกันในคลิปหน้า คลิปต่อไปนะครับ ทิ้งปริศนาไว้ให้ ผมก็เริ่มจะเริ่มคุยเริ่มถามแล้วก็ผมก็เริ่มรู้แล้วว่าเป็นใคร วันนี้ผมก็ตกตกโอ้ยกูนึกว่าใครประมาณแบบนี้ครับ อ่ะนะครับ ใครก็ไม่รู้เจ้าที่เจ้าทางเหรอผีจรแถวนั้นเหรอผมตอนนั้นผมไม่รู้นะครับ แต่ผมรู้ว่าผมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมือมีเพราะอยู่ในชั้นสังฆภัณฑ์ด้วยแล้วก็ปฏิบัติธรรมเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้มีความสุขกันเยอะๆนะครับ แล้วมาฟังเรื่องราวกันต่อนะครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ไลค์เลยอ่ะ อืมนะครับ <laughs> สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ